ขยี้ ANIME ขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่ห้าสงครามร้อยแคว้น เมื่อแสงนั้นสว่างทั่วลานกว้างเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องเสียงลมนั้นโหมกระหน่ำใบหน้าแต่ละคนซีดเผือกพลังจิตเทียนฟู่ซื่อนั้นนับว่าแข็งแกร่งจริงๆภายใต้กำปั้นพายุสายฟ้าหรีผานแสดงความเคร่งเครียด เนื่องจากเขารู้ถึงพละกำลังที่น่ากลัวของกำปั้นนั้นทำให้เขาไม่กล้าประมาทแม้แต่น้อย เขาได้ทำการปลดปล่อยร่างสีทองออกมาร่างแปลงเนียนผาสัญลักษณ์ของจอมยุทธระดับเนียนผา เมื่อเจอกับการโจมตีจากหลินตงหรีผานจำเป็นต้องใช้พลังร่างแปลงเนียนผา แสงทองไหลผ่านร่างกายหรีผานไม่ลังเลปลดปล่อยขึ้นหยวนอย่างบ้าคลั่งไปที่กำปั้นของเขานั้นและชกออกไป ไม่มีอะไรพิสดารกับกำปั้นนี้เป็นเพียงแค่แรงสะเทือนอัดแน่นมีพลังสามารถทำให้จอมยุทธแบบหลิวหยวนนั้นบาดเจ็บสาหัส และความสนใจผู้คนนั้นมองที่หมัดทองคำปะทะกับหมัดพายุสายฟ้าเสียงดังสนั่น ตามด้วยคลื่นกระแทกที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าเก้าอี้ในบริเวณนั้นพังทลายละเอียดไม่เป็นชิ้นดี กลุ่มฝุ่นกระจายตัวออกไปจากจุดกึ่งกลางของลานทุกคนที่อยู่ใกล้ๆรีบถอยกันเป็นจ้าระวันจอมยุทธอีกครึ่งก้าวบรรลุระดับเนียนผาถ้าโดนดูดเข้าไปแล้วก็ได้ตายทีเดียวแน่ ตอนนี้เหล่าบรรดาฝูงชนก็มองไปที่ฝุ่นนั้น ผลสรุปของการต่อสู้ครั้งนี้ว่ามันจะเป็นแบบไหนหลังจากนั้นก็มีร่างคนผู้หนึ่งกระเด็นออกมา หลังจากนั้นก็มีคนผู้หนึ่งเดินออกมาแต่คนผู้นี้แปลกมากฝุ่นไม่สามารถก้ำกายร่างกายเขาได้ฝูงชนตอนนี้หันไปมองร่างสยดสยองนั้นก่อนม่านตาพวกเขาจะหด เพราะร่างที่ดูสยดสยองนั้นคือร่างของหลีผานจากแคว้นมั่วเหยียน ทำให้หลายคนตกใจมาก ท่ามกลางความวุ่นวายของผู้คนใบหน้าหลีผานก็เขียวคล้ำไม่เพียงแค่นั้นยังมีความหวาดกลัวแฝงอยู่บนใบหน้าของเขา เขาไม่คิดเลยว่าขณะเขาใช้ร่างแปลงเนียนผาเขายังพ่ายแพ้กับหลินตง ยิ่งกว่านั้นทันทีที่พลังทั้งสองนั้นปะทะกันก็ทำให้เขารู้สึกว่ามีพลังบางอย่างก้ำกายเข้ามาทำให้เขาเจ็บปวดแสนสาหัส ชายคนนี้เพิ่งบรรลุระดับเทียนฟู่ซื่อแต่พลังจิตของเขาน่ากลัวมากท่าทางหลีผานเปลี่ยนไป เห็นได้ชัดเลยว่าหลีผานตอนนี้เริ่มหวาดกลัวแล้วดูเหมือนว่าระดับเนียนผาของเจ้าจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ เช่นเดียวกับการแสดงออกหลีผานฝุ่นกระจายหลินตงปรากฏตัวเขาลอยอยู่กลางอากาศมองหลีผานหลังจากการแลกกระบวนท่ากันเขารู้ชัดเจนถึงหลีผานจะเป็นจอมยุทธระดับเนียนผาแต่เทียบกับเฉินมู่และมู่หงหลิงแล้วดูเหมือนคนผู้นี้จะโชคดีที่ก้าวเข้าสู่ระดับเนียนผาเท่านั้น เมื่อได้ยินคำพูดหลินตงนั้นทางหลีผานก็มีใบหน้าชั่วร้ายอย่าโอหังนักเมื่อเจ้าหาเรื่องแคว้นมั่วเหยียนเจ้าก็อย่าหวังจะได้อยู่อย่างเป็นสุข แต่ทว่าทันทีที่หลีผานพูดจบ ก็มีกำปั้นดุร้ายซัดใส่หลีผานอีกรอบ พอเห็นสถานการณ์ตรงนี้หลีผานปลดปล่อยคลื่นหยวน ทั่วร่างกายเมื่อจอมยุทธแคว้นมั่วเหยียนนั้นเห็นหลีผานตกเป็นรองพวกเขาก็มีท่าทีเปลี่ยนไปหลีผานที่แข็งแกร่งในสายตาพวกเขากลับตกอยู่ในสภาพน่าสมเพชแบบนี้ นอกจากลานกว้างมั่วเทียและคนอื่นยังตกใจเหมือนกันไม่มีใครคิดว่าจอมยุทธระดับเนียนผานั้นที่สั่งเป็นสั่งตายได้กลับมีสภาพน่าสมเพชแบบนี้ เสียงบางอย่างกระจายทั่วร้านขณะรีผานั้นถูกกำปั้นสายฟ้าที่หลินตงชกออกไป รอบนี้ต้องบอกว่าหลีผานั้นได้รับบาดเจ็บอย่างเห็นได้ชัดเขาพยายามพยุงตัวขึ้นมาพร้อมกากเลือดออกมาไม่หยุดนำซ้ำ เลือดของเขายังมีสายฟ้าปะปนออกมาด้วยเขาถูกพลังนั้นลุกรานเข้าสู่ร่างกาย หลีผานปาดเลือดที่ริมปากนั้น พร้อมกับใบหน้าที่บิดเบี้ยวและจ้องมองไปที่หลินตงด้วยความโกรธ และเขาตะโกนว่าตั้งค่ายกล เมื่อเผชิญหน้ากับหลินตงแล้วเขารู้ว่าตนเองไม่ใช่คู่มือหลินตงอีกต่อไปถ้าสู้ตัวต่อตัวจอมยุทธจากแคว้นมั่วเหยียนนั้นก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นทว่าพวกเขาไม่ใช่จอมยุทธธรรมดาหลังจากได้สติพวกเขาก็กระจัดกระจายทำการก่อตั้งค่ายกลขนาดใหญ่ขึ้นมา พอหลินตงเห็นแบบนั้นกลับส่งเสียงมีจอมยุทธแคว้นมั่วเหยียนจำนวนมากทุกคนค่อนข้างเนี่ยมีฝีมือมากถ้าปล่อยคนพวกนี้สามารถจัดตั้งค่ายกลขนาดใหญ่ได้มันอาจเป็นปัญหาสำหรับเขานี่นับเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดี หลินตงโบกมือทีหนึ่งร่างสีแดงก็ปรากฏ หลังจากนั้นก็พุ่งโจมตีใส่เหล่าบรรดาจอมยุทธแคว้นมั่วเหยียนจากนั้นใครก็ตามที่ถูกฝ่ามือโจมตีก็จะปลิวออกไปกระอักเลือดด้วยกระบวนท่าเดียว ระวังให้ดีนั่นหุ่นเงา หลีผานเห็นค่ายกลพังทลายอย่างช้าๆท่าทีเขาเปลี่ยนไปเขาก้าวออกไปป้องกันตัวเองพื้นที่ด้านล่างก็แยกออกเสาโคนขนาดใหญ่ก็ปรากฏถึงแม้ว่าคลื่นจิตจะไม่แข็งแรงเท่าคลื่นหยวนแต่มันมีคุณสมบัติพิเศษช่วยให้ควบคุมคลื่นหยวนระหว่างฟ้าดินได้ เรื่องนี้พิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวที่สุดสำหรับหลีผานเขาไม่กล้าดูถูกหลินตงอีกแล้วเขาต้องการหลบการโจมตีหลินตงเท่านั้น หลีผานกำลังถูกบีบให้อยู่ในสภาพน่าสมเพชจอมยุทธแคว้นมั่วเหยียนคนอื่นถ้าไม่บาดเจ็บก็ตายด้วยฝีมือหุ่นเงาดิน สุดท้ายก็เหลือจอมยุทธเกือบบรรลุระดับเนียนผาสองคนเท่านั้นที่สามารถหยุดการสังหารของหุ่นเงาโลหิตได้แต่ทว่าสีหน้าพวกเขาก็ไม่ดี จอมยุทธแคว้นมั่วเหยียนที่ปกครองเมืองหยางถูกบีบให้ต้องอยู่ในสภาพน่าสมเพชจากฝีมือหลินตงและหุ่นเงาโลหิตเท่านั้นฉากที่ไม่น่าเกิดขึ้นกลับเกิดขึ้นให้พวกเขาเห็นแล้วตอนนี้หลีผานถูกหลินตงซัดจนถอยไป สถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่อย่างชัดเจนเขากลืนความรู้สึกข่มขืนนั้นและรีบถอยหลินตงวันนี้เจ้าชนะแต่อย่าหลงละเลงไปนักถึงสหายทั้งสามของเจ้าจะหนีรอดไปได้แต่ศิษย์พี่เฉินมู่กำลังไล่ล่าพวกมันเมื่อไรที่พวกมันตกอยู่ในเงื้อมือของแคว้นมั่วเหยียนเจ้าต้องคุกเข่าต่อหน้าข้าแน่ ไปเสียงตะโกนนั้นไม่รอช้าร่างของหลีผานก็พุ่งออกไปนอกกำแพงเมืองหยางทันทีที่เขาหันหลังไปเขาไม่ทันเห็นไอสังหารน่ากลัวปรากฏขึ้นในดวงตาหลินตงแคว้นมั่วเหยียนของมันเชื่อจริงๆหรือว่าข้าเป็นเบี้ยร่างที่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยความเมตตาของพวกมันถ้างั้นข้าจะสอนบทเรียนให้พวกมันเอง ร่างหลินตงปรากฏอีกทีก็เหนือร่างหลีผานกระบวนท่าในฝ่ามือเปลี่ยนไปขึ้นจิตมหาศาลราวกับพายุฟ้าร้องกระหน่ำเสียงสวรรค์คำราม ฟ้าผ่าจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏออกมา กระบวนท่าบนฝ่ามือเริ่มเปลี่ยนเป็นพายุฟ้าขนองก่อร่างเป็นรูปร่างขนาดใหญ่ แผ่ซ่านปกคลุมพวกหลีผานเอาไว้ แม้ว่าหลีผานจะใช้ร่างแปลงเนียนผาทองคำแต่ดูเหมือนว่าเขาจะประเมินความสามารถในการทำลายล้างของเสียงสวรรค์คำรามน้อยเกินไปเสียงนี้เข้าสู่ร่างกายของเขาทันทีเกิดเสียงระเบิดอย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นเขากากเลือดออกมาการโจมตีร้ายแรงในครั้งเดียวทำให้ความกลัวเนี่ยปรากฏในดวงตาหลีผานตอนนี้เขาเริ่มตื่นตระหนกก่อนหน้าเขาคิดว่าหลินตงไม่มีเจตนาฆ่าเขาและเป็นเพราะหลินตงเกรงกลัวแคว้นมั่วเหยียนแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าคำพูดที่เขาพูดนั้นทำให้หลินตงนั้นโกรธจัดหลินตงถ้าเจ้ากล้าฆ่าข้าแคว้นมั่วเหยียนของข้าจะทำให้เจ้าต้องชดใช้เป็นพันพันเท่าหลีผานหันกลับมาด้วยสีหน้าหวาดกลัว หลินตงนั้นมีแต่ดวงตาที่น่ากลัวตอนแรกเขาไม่คิดจะฆ่าหลีผานเพราะแคว้นมั่วเหยียนเป็นศัตรูที่เจ้าเล่ห์แต่ถ้ามองจากสถานการณ์ตอนนี้ ถ้าเขายอมอ่อนข้อให้กับฝ่ายตรงข้ามแคว้นมั่วเหยียนก็คงไม่เลิกตอแยเขาแน่เขาไม่มีทางเลือกนอกจากกำจัดให้สิ้นซาก ข้าอยากรู้จริงว่าแคว้นมั่วเหยียนจะทำอะไรข้าเมื่อข้าฆ่าเจ้าไปแล้วท่าทีหลินตงน่ากลัวขึ้นมากๆหอกเล่มยาวก่อตัวขึ้นในมือก่อนที่เขาจะเหยียดแขนและปาอาวุธชิ้นนั้นเข้าใส่หลีผานเหล่าบรรดาผู้คนที่บนลานนั้นก็เกิดความหวาดกลัวขึ้นพวกเขามองไปที่หลินตงที่ตอนนี้ทั่วร่างเต็มไปด้วยไอสังหาร เห็นชัดว่ามีหลายคนไม่คิดว่าหลินตงนั้นจะกล้าสังหารจอมยุทธระดับเนียนผาของแคว้นมั่วเหยียน หอกที่พุ่งมาด้วยพลังน่ากลัวนั้นทำเอาม่านตาหลีผานเนี่ยแทบจะหดลงเสียงคำรามปรากฏเขายื่นมือออกไปปะทะกับหอกนั้นก่อให้เกิดประเกศไฟความเจ็บปวดรวดร้าวแผ่ซ่านขึ้นมา ไม่ว่ายังไงต้องขอบคุณการทุ่มเทของเขา ทำให้หอกนั้นหยุดลงเมื่อเห็นว่าตนเองเนี่ยต้านการโจมตีเอาชีวิตของหลินตงได้หลีผานก็สบายใจแววอาฆาตก็ปรากฏ พวกเขาออกจากเมืองหยางเมื่อไหร่เขาจะรวบรวมคนไล่ล่าหลินตงแน่นอน ความคิดนี้ปรากฏในสมองหลีผานแสงสีแดงสายหนึ่งก็ปรากฏ ร่างสีแดงปรากฏก็ต่อยหมัดใส่ด้ามหอกพลังจิตนั้นคลื่นพลังน่ากลัวก็ระเบิดจากนั้นหอกพลังจิต ก็หลุดจากฝ่ามือหลีผานพุ่งทะลวงเข้าใส่ร่างของเขาทะลุไปด้านหลังทั่วทั้งลานนั้นเงียบกริบ สายตาทุกคู่ต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้หลีผานหน้าอกเป็นรูเลือดกองอยู่บนพื้นหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้สติหลินตงสังหารหลีผานไปแล้ว ข่าวที่น่าตกใจนี้ดังขึ้นก่อนขาพวกเขาจะอ่อนแรงหลีผานไม่ใช่จอมยุทธทั่วไปเขาเป็นถึงจอมยุทธจากแคว้นมั่วเหยียนและเป็นพวกคนที่ชอบกดขี่ข่มเหงผู้อื่นด้วยวิธีสารพัดและเป็นคนโหดร้าย ต่อให้แคว้นระดับสูงยังไม่กล้าทำอะไรเขาแต่หลินตงกลับกล้าสังหารหลีผานและทุกคนก็รู้ดีว่าหากเรื่องนี้แพร่สะพัดออกไปแล้วก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่จากวิธีการของแคว้นมั่วเหยียนนั้นพวกเขาไม่ปล่อยหลินตงไปแน่เมื่อหลินตงเนี่ยรบหลู่แคว้นมั่วเหยียนเขาย่อมตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่ ไม่มีใครเนี่ยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้ว่าหลินตงจะสามารถต่อสู้กับจอมยุทธระดับเนียนผาและมีหุ่นเงาที่สามารถเป็นกำลังเสริมได้แต่ก็ยังไม่เพียงพอจะช่วยเขารับมือความโกรธของแคว้นมั่วเหยียน ชายคนนี้มุทะลุเกินไปจริงๆหลินตงเองก็ไม่ได้สนใจอะไรเพียงเพียงแค่มองไปที่ดวงตาของหลีผานที่ตอนนี้พลังชีวิตดับลงด้วยความร่วมมือระหว่างหลินตงและหุ่นเงาหลีผานได้รับบาดเจ็บสาหัสแท้จริงและเมื่อหอกพลังจิตทะลวงก็ทำให้หลีผานดับสูญจากโลกนี้ตลอดกาล ฟองอากาศเลือดยังพ่นออกมาจากปากหลีผาน ขณะเดียวกันดวงตาใกล้จะไร้วี่แววจ้องไปที่หลินตงอย่างเครียดแค้นบนนั้นยังมีรอยยิ้มที่น่ากลัวอยู่ด้วยเมื่อหลินตงเห็นรอยยิ้มนั้นเขาก็มองทว่าก่อนเขาจะหลบร่างหลีผานก็บวมขึ้นด้วยวิธีการแปลกประหลาดฉับพลันก็ระเบิดขึ้นแสงสีเลือดสายหนึ่งกระเด็นออกมาจากเลือดนั้น หลังจากนั้นก็บินเข้าสู่ร่างกายหลินตงหลินตงแกหนีไม่รอดหรอกในอนาคตแกจะถูกแคว้นมั่วเหยียนของข้าไล่ล่าเหมือนหมาต้องหนีหางจุกตูดฮ่าฮ่า หมอกเลือดก็ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าพร้อมกับเสียงชั่วร้ายหลีผานที่ดังขึ้นท่าทางหลินตงเองก็มืดครึมคืนจิตรีบตรวจสอบในร่างกายในที่สุดก็หยุดอยู่ที่จุดหนึ่งในร่างกายนั้นมีผนึกสีแดง นี่เป็นวิธีการติดตามตัวที่ไม่เหมือนใครจริงๆมันจะช่วยพวกแคว้นมั่วเหยียนตามหาเจ้าได้เสี่ยวเตี้ยวพูดขึ้นทำลายได้ไหมหลินตงถามยากอยู่เจ้านั้นสละพลังชีวิตที่เหลือเพื่อสร้างผนึกเอาไว้และไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะคลายลงได้เจ้าต้องใช้เวลาเพื่อขจัดมันออกไปเสี่ยวเตี้ยวพูด หลังจากนั้นหลินตงก็สงบสติอารมณ์และมองสภาพโดยรอบเขาเขารู้สึกว่าทุกคนกำลังมองเขาบางคนมีความกลัวในสายตาบางคนมีร่องรอยความสงสาร จอมยุทธแคว้นมั่วเหยียนนั้นเมื่อเห็นว่าหลีผานถูกสังหารพวกเขาก็หมดความกล้าจะสู้แต่ละคนก็หนีพอหลินตงเห็นก็ไม่คิดจะหยุดอีกฝ่ายเพราะยังไงพวกนี้ก็ไม่เป็นภัยต่อเขาเลย นอกจากนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะปกปิดความจริงที่ว่าเขาสังหารหลีผานไปแล้วและไม่กี่อึดใจหลังจากนั้นจอมยุทธจากแคว้นมั่วเหยียนทั้งหมดก็หนีไปหมดแล้วผู้ครองเมืองหยางถูกบดขยี้ด้วยฝีมือหลินตงเพียงคนเดียวเท่านั้น โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อ